สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะติ๊กจะมา unpack ของที่ซื้อมาจากเกาหลีทั้งหมดเลยนะคะ อยากจะบอกว่าคราวนี้ก็ไม่ได้ซื้อเยอะมากขนาดนั้น ของจากเกาหลีอ่ะมันมีในไทยแทบจะทุกอย่างแล้วอะก็จะซื้อแต่เฉพาะอะไรที่มันเหมือนแบบค่อนข้างจะราคาดีกว่าไทยประมาณนึง
อย่างเช่นสมมติว่าถ้ามันมีโปรแบบ1แถม1หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นอ่ะมันก็น่าซื้อถูกป่ะเพราะว่าในไทยบางทีมันไม่ค่อยมี
เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกที่ติ๊กจะขอเริ่มนะคะ ติ๊กจะขอเริ่มที่เสื้อผ้าก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกอะทุกคนคือติ๊กอะแทบไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปเลย เอาไปเผื่อแค่ 2-3 ตัว เสื้อโค้ท2ตัว เหมือนกันหนาวเฉยๆ เพราะเราขี้เกียจซื้อเสื้อโค้ทกลับมาแล้ว ถ้ามันหนาวมันอะไรเราจะได้มีเสื้อโค้ทเหมือนไว้เปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะ เริ่มจากชุดแรกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้า น่ารักมาก ลูกคุณสุด แล้วก็อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ ก็คือสีขาวแบบนี้ น่ารักมากเลยทุกคน แล้วมันแบบข้างหลังมันเป็นยางยืด ก็เลยไม่ได้แบบห่วงเรื่องเอวมากว่ามันจะใส่ได้หรือไม่ได้ แต่มันก็ได้แหละ แต่แอบหลวมนิดนึง ก็โอเคไม่เป็นไร อันนี้ติ๊กใส่ไปถ่ายรูปที่หน้า Dior นะคะ นี่ แล้วก็ใส่ไปถ่ายรูปที่หน้าค่ายคิ้ว อันนี้ก็คือไปติ่งแหละ ประมาณนั้น แล้วก็ชุดที่ซื้อมาอีก อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดธรรมดาเลยทุกคน แต่น่ารักมากแบบผ้ามันดีมาก ผ้ามันนุ่มมาก มันนิ่มมาก เสื้อยืดเกาหลีอ่ะ มันเป็นอะไรที่คุณภาพดีนะ ติ๊กว่าเราก็ไม่ได้ราคาแพงมาก แล้วก็ซื้อมาคู่กับกระโปรงตัวนี้นะคะ นี่น่ารักไหม ส่วนใหญ่อ่ะ เกาหลีอ่ะจะชอบเป็นกระโปรงกางเกงนะ ติ๊กว่า
มันจะไม่ค่อยเป็นกระโปรงเฉยๆ ก็เลยทำให้รู้สึกแบบ safe ดี
อันนี้ก็น่ารัก ใส่ด้วยกันก็คือน่ารัก ใส่ด้วยกันก็คือเป็นแบบนี้
แล้วก็เสื้อผ้ายังไม่จบนะคะ ตอนแรกอะติ๊กมีแผนว่าติ๊กจะใส่อันเนี้ยไปคาเฟ่ สรุปคาเฟ่ก็คือไม่ค่อยได้ไปเพราะอะไรฝนมันตก
ทุกอย่างผิดแผนไปหมดเลยนะคะ มันจะเป็นเสื้อประมาณแบบเนี้ย เหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตแหละ ก็คือแล้วก็ผูกโบตรงนี้นะคะ อันนี้ติ๊กซื้อกระโปรงมาเข้าเซตกันด้วย เห็นมันเข้ากับตรงโบ น่ารักมากๆ ติ๊กชอบมากเลยนะชุดเนี้ย อันนี้ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ พอแพนว่าใส่ชุดนี้ไปถ่ายรูปกับดอกไม้ใช่ปะ ดอกไม้ร่วง คือแบบเศร้า มันเศร้าอะไรขนาดนี้ แล้วก็มีเสื้อตัวนี้นะคะ
อันนี้ก็ตอนแรกว่า plan จะใส่ถ่ายไปดูดอกไม้ ก็ใส่ตัวนั้นไปแล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน่ารักมาก
เขาปักลายน่ารักมากเลยอะทุกคน แบบมันเป็นสีเหลืองๆแบบเหลืองอ่อนๆครีมๆอะไรอย่างเงี้ย ติ๊กก็เลยไม่รู้ว่าจะใส่กับอะไรดีนะคะ เห็นเขาจัดเซตกับตัวนี้ กระโปรงยีนยาว เหมือนเป็นเอี๊ยมยีนยาวๆอย่างเงี้ย ติ๊กก็เลยแบบซื้อมาเพราะว่าใส่ด้วยกันแล้วมันดูน่ารักดีนะคะ อันนี้มันคือเป็นวันแบบวันท้ายๆแล้วอะใส่วันท้ายๆแล้วทุกคน เหตุผลที่ใส่อะเพราะว่าหนาว คือทุกชุดที่ซื้อมา มันเป็นชุดสั้นหมดเลยค่ะ มีอันเนี้ยยาวอย่างเดียวก็เลยเก็บไว้ใส่วันสุดท้าย เพราะวันท้ายๆอะหนาวมาก ฝนมันตก เสื้อผ้าก็จบไปแล้วนะคะ ทีนี้ติ๊กจะมาขอเห่อกระเป๋า เอาจริงๆ ซื้อกระเป๋ามาเยอะมากเลยอะโอ้ย4ใบอะทุกคน ตอนนั้นที่ติ๊กไปอะช็อป standoil อะมันเพิ่งเปิดเป็น flagship store ที่ซองซูนะคะ
เหมือนเขาเปิดประมาณแบบปลายๆมีนา พอติ๊กไปวันที่ 2 เมษาก็คือของหมดไปเยอะแล้วเหมือนกัน
ใบแรกที่ได้มาเดี๋ยวจะโชว์ก็คือเป็นน้องกระเป๋าอันนี้ทุกคนมันเหมือนเป็นรุ่น signature ของเขาหรือเปล่า
อันนี้จำราคาไม่ได้เดี๋ยวติ๊กหาเดี๋ยวติ๊กขึ้นไว้ให้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูราคาขนาดนั้นอะเป็น feel แบบว่าเออชอบชี้เอา
ติ๊กอะไม่เคยมีกระเป๋าแบบนี้ด้วย ส่วนใหญ่กระเป๋าที่มีอะจะเป็นสีพวกสีขาวสีครีม แล้วความยาวของมันอะก็คือกำลังดีเลย ไม่ได้แบบยาวไปไม่ได้สั้นไป แล้วหนังมันแบบ มันยังหอมอยู่เลยทุกคน standoil นะคะ ยังมีอีกใบก็คือใบสีดำอันนี้ก็คือยังไม่ได้แกะสายเลยทุกคน เพราะว่ายังไม่ได้ใช้นะคะ อันเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบโซเอาหลายสีเลย แต่ที่ติ๊กเอาสีดำมาเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกอะติ๊กอะไม่มีกระเป๋าโทนที่เป็นโทนเข้มๆเลยอะดำน้ำตาลอะไรเงี้ยติ๊กไม่ค่อยมีเลยก็เลยแบบซื้ออันนี้มาไว้นะคะ เพราะว่าเห็นทรงมันน่ารักดี มันไม่ได้เป็นสีดำที่แก่ ติ๊กว่า standoil เนี่ยมีความ Y2K สูงมาก แล้วก็น้อง standoil ยังไม่จบนะคะ อันนี้เป็นสีขาวใบใหญ่ เอาเป็นว่าใส่ได้ทุกอย่าง
ติ๊กว่า standoil อะซื้อมาเนี่ยคุ้มนะ มันแบบมันมีหลายแบบทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แบบแมนแมนนิดนึง แบบไม่แมนแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนอันเนี้ยก็คือใส่ทุกอย่างได้จริงๆทุกคน น่ารัก กระเป๋ายังไม่จบค่ะทุกคนเฮ้ยมี standoil แล้วอะมันจะไม่มี carlyn ได้ยังไง เอ้า ซื้อมาด้วยจ้า
ตอนแรกอะเข้าไป ก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อหรอก
เพราะว่าในใจอะอยากได้รุ่นที่มันเป็นน้องไส้วัวสีทอง สีเงินอะไรอย่างนั้นที่มันเพิ่งออกมา แต่ของอะมันไม่มีเลย ไม่มีแบบไม่มีเลย
ไม่ว่าจะเป็นแบบไส้วัวรุ่นใหญ่ไส้วัวรุ่นเล็กไส้วัวครึ่งวงกลมไม่มีสักอย่าง
วันนั้นที่ไปนะคะ ก็คือเจออันนี้มันเตะตาติ๊กมาก น้องน่ารักมาก
คือพอเข้าไปแล้วอะสะพายแป๊บนึงลองสะพายแป๊บนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออใช่จ่ายตังค์ซื้อ
เห็นปะเป็นคนแบบถูกใจกระเป๋าสีขาวอีกแล้ว เดี๋ยวไว้ติ๊กมารีวิวอย่างละเอียดให้ดูอีกละกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นแทมบูริน อันนี้ติ๊กซื้อมา 3 กลิ่นเลย คือจะมีกลิ่น Bilingual ชาโมนะคะที่ฮอตฮิต Haystacks มันหอมหมดเลยมันเลือกไม่ได้อะมันมีอีกหลายกลิ่นนะคะ แต่ว่าติ๊กอะชอบแค่นี้ บางกลิ่นที่เขาว่าหอมๆกันอะไรเงี้ย แต่ติ๊กไปดมแล้วติ๊กรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ก็คือมี 3 กลิ่นนี้ทุกคน top three ของติ๊ก
อันนี้ซื้อมา 3 อันนะคะ แบบ 10 มิลเอาให้แน่ใจว่าแบบเราชอบกลิ่นของมันจริงๆไหม เพราะว่าบางทีอ่ะหลายคนเป็นปะบางทีเราอยู่เกาหลีอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราก็ joy ในการที่จะแบบซื้อนู่นซื้อนี่พอกลับมาแล้ว เอ้ยเราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออติ๊กก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราลองใช้แบบประมาณนี้ดูก่อนดีกว่า ถ้าสมมติว่าชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถูกจริตกับเรายาก โอเค ตอนนั้นมันหอมผ่านไปอีก 3 วัน เราอาจจะคิดว่ามันไม่หอมแล้ว ก็เลยคิดว่าเอาให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่าเราอะชอบมันจริงๆ เขาก็จะให้ตัว test มาด้วย เฮ้ยมันหอมมากเลยอะ <laughs> กลิ่นชาโม เอาเป็นว่าหอมมากนะคะ ถ้าไม่รู้จะซื้อกลิ่นอะไร แล้วได้ดูคลิปนี้ไปซื้อชาโมค่ะ หอมมาก แล้วก็ของที่ลองซื้อมาดูก็คืออันนี้นะคะคอนแทคเลนส์อันนี้ติ๊กซื้อจากในร้าน Lens Town นะคะ ที่เมียงดง คือติ๊กอะไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์ที่เป็น DIA เล็กๆอะทุกคน เพราะว่าที่เกาหลีอะเขาจะชอบฮิตแต่แบบเหมือนวงเล็กๆกันใช่ปะเคยลองใส่วงเล็กๆแล้ว คือมันไม่ได้เลย มันเหมือนตามันดูเล็ก มันดูลอยยังไงไม่รู้หรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะ
คอนแทคของเกาหลีอะมัน DIA เล็กมากมันแบบ 13 12.9 13.2 อะไรเงี้ยคือมันเล็กมาก ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นแล้วก็คือ 14 ซึ่งเล็กอยู่ดีสำหรับติ๊ก เพราะว่าปกติอะอย่างติ๊กใส่อันเนี้ยที่ติ๊กใส่อะติ๊กใส่ 14.5 ติ๊กว่ามันกำลังดีสำหรับเรา
แล้วอันเนี้ยก็คือติ๊กไปเจอในร้าน Lens Town นะคะ ยี่ห้ออะไรยังไม่รู้เลย แต่คือบอกเขาว่าอยากได้อันที่แบบ DIA ใหญ่ที่สุดในร้าน เขาก็เลยหยิบอันนี้มาให้ ชื่อรุ่นว่ามาการองนะคะ Back to Basic สี brown คือติ๊กชอบร้านคอนแทคที่เกาหลีอย่างหนึ่ง หรือมันเป็นเฉพาะร้าน Lens Town หรือเปล่าไม่รู้อะคือถ้าซื้อเป็นขวดแบบเนี้ยเขาแยกข้างให้อะเพราะว่าอย่างเราสายตาไม่เท่ากันใช่ปะเนี่ยเขาก็แยกข้างมาให้แบบข้างหนึ่ง600ข้างหนึ่ง550
แถมพวกตลับมาให้นะคะ ซื้ออันเดียวก็แถมนะ น่ารัก อันนี้คือซื้อมาลองเชิงก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าคอนแทคเกาหลีมันไม่ได้ถูกจริตกับเรามาก เพราะว่าเขาใส่กันเล็กจริง
ต่อไปนะคะก็เป็นของจุกจิก อันนี้เป็นที่คาดผม แล้วก็อันนี้เป็นที่แงบแงบผมนะคะ ติ๊กก็ซื้อมาด้วย อันนี้น่าจะประมาณ 5,000-6,000 วอน ซื้อฮงแดนะคะ อันนี้ก็ไม่เกิน10,000 วอนอะคิดว่า คือติ๊กก็เป็นทาสรักที่คาดผมอยู่แล้วนะคะ มันดูแบบลูกคุณลูกใจดี ติ๊กก็เลยซื้อมา
ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอตัวแงบเนี่ย แต่ก็เห็นปะทุกคนมันน่ารัก มันเป็นลายกุหลาบ แล้วมีมุกตรงกลางน่ารัก
แล้วก็ของจุกจิกที่ซื้อมาก็คือเคสโทรศัพท์ อันนี้ก็ซื้อฮงแดเหมือนกัน อันนี้แกะมาใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันน่ารักจริงทนไม่ไหว แต่นี้คุโรมิอันนี้ก็น่ารัก เจ้าของร้านเขาเชียร์ให้ซื้อมาติ๊กก็เลยซื้อมานะคะ เคสนะคะซื้อมา2อัน เอาล่ะทุกคน พวกของจุกจิกหมดแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันที่เมคอัพนะคะ ติ๊กขอเริ่มที่สกินแคร์นิดนึงที่ติ๊กแบบแอบซื้อมาแล้วกัน อันนี้เป็น rejuran นะคะ เป็น Turnover Ampoule Dual Effect ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ซื้อรีจูรันอย่างเงี้ย คือมันก็ควรจะเป็นอะไรที่แบบต้องฉีดปะ มันถึงจะเห็นผล เพราะว่าแบบทาไปอะติ๊กคิดว่ามันก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้น
ไหนๆก็ไหนๆไปแล้วมันก็ต้องปะแล้วเหมือนอันเนี้ยมันเป็นแบบตัวสีทองที่เพิ่งออกมาใหม่ เมื่อก่อนมันจะเป็นสีเงินสีเงินเงินทั้งอัน
ไออันเนี้ยมันจะแบบล้ำลึกกว่าตัวนั้น
อันนี้นะเป็นสีทอง คือถ้าสมมติจะไปซื้อทุกคนเลือกตรงนี้ที่เป็นสีทองนะ ถ้าเป็นสีเงินมันจะไม่เจ้มจน
อันนี้เขาก็จะมีแอมพูแบบซองแถมมาให้อีกนะคะ หลายอันเหมือนกัน แต่ติ๊กลองใช้ไปแล้วประมาณ 4-5 วัน ติ๊กว่ามันก็โอเค ติ๊กกลับมาจากเกาหลีอะผิวมันเป็นขุยๆอะมันเป็นแบบเหมือนมันแห้งพอใช้อันเนี้ยก็รู้สึกว่าขุยมันน้อยลง แต่ก็อาจจะเป็นที่อากาศประเทศไทยด้วยแหละ มันไม่แห้งเท่า แล้วก็พวกมาร์คนับเป็นสกินแคร์ได้ไหม อันนี้ติ๊กซื้อมา 2 สูตรนะคะ ของ Nature Republic ก็ซื้อสูตรมะเขือเทศแล้วก็สูตรแตงกวามา แล้วก็อันนี้นะคะ ติ๊กซื้อมาเพราะว่าที่เช็ดเครื่องสำอางติ๊กมันหมดพอดี Neutrogena Cleansing Oil คือชอบมากเลยแบบชอบมากๆ เป็นอะไรที่ซื้อมาแล้ว
ไม่ผิดหวังเลยอะคือติ๊กไม่แน่ใจว่าในไทยมันมีไหม มันเป็น cleansing oil ที่แบบเหมือนใช้ล้างเครื่องสำอางก็คือหัวปั๊มปึ๊บๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบใช้ล้างเครื่องสำอางไปเลย
ตอนที่ซื้ออ่ะมันมีอันนี้ใช่ปะแล้วก็แถมโฟมล้างหน้ามาด้วยเป็นอย่างนี้คู่กัน ติ๊กใช้อันนี้อยู่แล้ว มันก็คุ้มดีนะคะ เราใช้ดีด้วยทุกคน ปั๊มแค่แบบไม่กี่ปั๊มอะแล้วก็แบบล้างออกสะอาดหมดจดทุกอย่าง เลิศมาก ถ้าใครไปเกาหลีแล้วเจอก็ซื้อมาได้นะ อันนี้คือซื้อมาแบบไม่ตั้งใจแต่ว่าชอบจริง ต่อไปก็จะเป็น makeup คือ cushion ติ๊กซื้อมา 3 อัน ก็คือมีของ clio นะคะ ที่เป็นตลับเหลี่ยมอันนี้ แล้วก็จองแซมุน จองแซมุนเนี่ย
คือคิดว่าจะซื้อหลายทีแล้ว แต่ติ๊กว่าในไทยอะมันแอบแพงนิดนึง แล้วไปเจอที่เกาหลี ลองคูณๆแล้วมันราคาถูกกว่าก็เลยซื้อมานะคะ
ตอนที่ติ๊กอยู่เกาหลีอะเห็นว่าอันเนี้ยมันเพิ่งออกมาใหม่ก็คือเป็น cushion ของ e s p u a เป็น cushion สีแดงอันนี้ ติ๊กว่าคนเกาหลีอะชอบใช้ cushion e s p u a มาก เพราะว่าเห็นประมาณ 4-5 คนละก็คือถือแต่อันเนี้ย
คืออาจจะไม่ได้ถือรุ่นเนี้ยแต่ว่าถือเป็นของแบรนด์เนี้ยเยอะมาก
คือติ๊กอะชอบ cushion เกาหลีตรงที่แบบเขาชอบมี refill แถมให้อะดีมากเลยอะแบบรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มดี มาต่อกันที่มาสคาร่านะคะ อันนี้ก็เป็นของ clio เหมือนกัน
clio อ่ะชอบแถมมาทุกคนแบบเนี้ย1แถม1 1แถม1อะไรอย่างเงี้ย คือซื้อมาแล้วมันคุ้มมากเลยอ่ะ
อันนี้ที่ซื้อมานะคะ ติ๊กซื้อเป็นเบอร์1แล้วก็เบอร์3มานะคะ เบอร์1เนี่ยจะเป็น long curling ก็คือเหมือนแบบงอนยาว ส่วนเบอร์3ก็จะเป็น sleek volume ก็จะเป็นแบบ volume ที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น แล้วก็อายไลเนอร์นะคะ อันนี้ก็คือดีมาก อายไลเนอร์ติ๊กหมดอีกแล้ว ไปหมดที่เกาหลีพอดีเลยทุกคน ก็เลยจัดเป็น clio มาเลย มัน1แถม1อีกแล้วเนี่ย มัน1แถม1ทุกอันไม่ได้ เป็นทาสการตลาด clio แล้วแหละ ซื้อเพราะว่าชอบ1แถม1ด้วย หลอกแต่ของเขาดีจริง เมื่อกี้มาสคาร่ายังไม่จบติ๊กซื้ออันนี้มาด้วย1แถม1เช่นเคย อันนี้ของ holikaholika นะคะ ติ๊กเคยเห็นตอนนั้น GR เคยรีวิว แล้วติ๊กก็แบบเหมือนอยากได้มานานแล้วอะเราหาในไทยมันแอบหายากก็เลยสอยมาด้วยนะคะ
แล้วก็ราคาถูกมากจำไม่ได้ว่าถูกเท่าไหร่แต่ว่าจำได้ว่ามันถูกมากจนแบบเอามาเลย
มาถึง palette ตาบ้างนะคะ ติ๊กซื้อมา 3 อัน 3 ยี่ห้อ อันนี้เป็นของ 3CE อันนี้เป็นของ clio แล้วก็อันนี้เป็นของ peripera นะคะ 3 อันอันนี้เรียกว่าสีไม่ซ้ำเลยทุกคน อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ clio ก่อนดีกว่า เพราะว่า clio เนี่ยได้เปิดใช้ไปแล้ว 1 ครั้งนะคะ เบอร์ 15 นะคะ Spring Sunshine on Canvas เฮ้ย มันคือสปริงที่แท้จริง และติ๊กอะชอบแต่งตาแนวนี้มาก เป็นแนวแบบ ชมพูพีชอะสีนี้คือโคตรใช่เรา มันคือใช่เลยทุกคน ชอบตรงที่เขาแถมแปรงให้ด้วยนะคะ แล้วแปรงก็ใช้ได้จริงนะ เพราะว่าติ๊กใช้แล้วที่เกาหลี ต่อไปนะคะก็คือ peripera ตั้งใจเลือกที่มันเป็น แบบสี่ช่องมา ติ๊กอะเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าโทนน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่แต่งหน้าโทนน้ำตาลแล้วหน้าจะดูแบบคล้ำๆดำๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ว่าก็ต้องมีอะเนาะเอาไว้เป็นแบบแต่งไปแบบแนวสุภาพสุภาพบ้างอะไรอย่างเงี้ย ติ๊กก็เลยเลือกเป็นแบบ palette เล็กๆมานะคะ ก็ไม่ได้แต่งบ่อยเหมือนพวก palette สีพีชสีชมพูอะไรแบบนั้น อันนี้นะคะ 3CE อันนี้เป็นสีชมพู พยายามเลือก palette แต่ละสีมาให้แบบสีไม่คล้ายกัน อันนี้ชื่อสีว่า Auto Focus สุภาพไหม คือทา palette อันนี้แล้วพูดคำหยาบไม่เป็นอะแล้วตอนเนี้ยติ๊กรู้สึกว่าพวกสีอมม่วงๆชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังฮิตแล้วทาแล้วมันแบบทำให้หน้าเราดูเด็กลง palette ตาก็จบไปแล้วนะคะ ติ๊กซื้อมาแค่ 3 อันเอาแบบครอบคลุมสุดๆเลย ต่อไปจะเป็นลิปค่ะทุกคน Romand นะคะ ซื้อมา 2 อัน ก็คือรุ่นอันนี้เป็นรุ่น Dewy ส่วนอันนี้เป็นเบอร์ Fudge Tint นะคะ ที่เขาออกมาใกล้ๆกันนั่นแหละ เวลาไปอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์อะบางทีมันแอบเลือกยากนะทุกคน แต่คืออันไหนที่เขาเขียนว่าแบบ best MD Pick อะไรเงี้ย ติ๊กก็จะซื้อมาเลย เพราะคิดว่ามันน่าจะสวยแน่ๆ ใน Olive Young ที่ติ๊กซื้อมาอีกนะคะ ก็จะเป็นลิปแบรนด์ Amuse อันนี้ก็คือบอกเลยว่ากำลังมาแรง แล้วก็ลิปที่ซื้อมาอีกนะคะ ก็คือของ Banila Co อันนี้ติ๊กรู้สึกว่าไปเกาหลีอ่ะควรซื้อ Banila Co มาด้วย เพราะว่า Banila Co เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแพงในไทย อันนี้ติ๊กพูดเลย
ที่ Olive Young อ่ะมันประมาณ 15,000 16,000อะไรอย่างเงี้ย
คุณภาพลิปเขาอะดี ดีแบบคนมีอะและสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นลิป 3CE ทั้งหมดที่ติ๊กซื้อมา คือแบบฮัลโหล มีกี่ปากหรอ
เดี๋ยวติ๊กทำคลิปแยกไว้แล้วกันว่าลิป 3CE ที่ซื้อมาอันนี้มีสีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่เป็นแนวเกี่ยวกับเมคอัพหรือเปล่าไม่แน่ใจ ASC อันนี้เป็นกันแดดนะคะ
คือติ๊กอะยืนรอจ่ายเงินอยู่นี่แหละ แล้วทีเนี้ยไออันเนี้ยมันอยู่แถวแถวตรงเคาน์เตอร์จ่ายเงิน ติ๊กก็เลยหยิบมาซะหน่อยไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี มันเป็นกันแดดแบบ stick นะคะ ASC เนี่ยติ๊กเคยใช้ครีมทาใต้ตาของเขาซึ่งมันก็เลิศมาก
ติ๊กก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาก็คงทำกันแดดออกมาได้ดีหรือเปล่า แล้วกันแดดแบบ stick อะติ๊กไม่เคยลองก็อยากลองอยู่เหมือนกัน เป็นทาสการตลาดแหละ อะไรวางๆไว้ที่เคาน์เตอร์แล้วคือยืนรออยู่เห็นไม่ได้ก็คือหยิบจ้ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการมาเห่อของให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างเห็นปะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ส่วนใหญ่อะติ๊กจะไปลงกับเมคอัพหมด เพราะว่า
ชอบเปลี่ยนสีเมคอัพไปเรื่อยๆ อย่างสมมติวันนี้เราอยากแต่งหน้าสีนี้ พรุ่งนี้อยากแต่งหน้าสีนี้อะไรเงี้ย ติ๊กก็จะพยายามซื้อมาให้มันครอบคลุมกับความต้องการของเรานะคะ
ส่วนพวกกระเป๋าอันเนี้ยก็คุ้มถ้าจะซื้อนะ เพราะว่าติ๊กว่าถ้าร้านพรีในไทยอ่ะมันก็แอบแพงนิดนึง แล้วก็พวกสกินแคร์อะไรเงี้ยติ๊กไม่ได้ซื้อนะคะ ก็โปรในไทยอ่ะมันค่อนข้างจะดีเหมือนกัน บางทีอ่ะวันคู่เดือนคู่อ่ะมันลดเท่าๆกับเกาหลีเลย อันเนี้ยเราก็รอซื้อได้
พวกรายละเอียดของนะคะ ถ้าสมมติว่ามีในไทยเดี๋ยวติ๊กขึ้นลิงก์ไว้ให้เผื่อว่าสนใจจะตามไปซื้อกัน
เพราะว่าจริงๆราคาในไทยกับราคาที่เกาหลีอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเลยทุกคนมันต่างกันนิดเดียวจริงๆ ถ้าสมมติขี้เกียจแบกก็จัดในไทยได้เลยอ๋อแล้วก็มีพวกขนมอีกนะที่ติ๊กซื้อมา เป็นขนมแบบอัลมอนด์เกาหลีทุกคน
เอาจริงๆ ติ๊กจะบอกว่ามันอร่อยมาก
แต่วันนี้ติ๊กไม่ได้หยิบมาเพราะว่าอยู่ในห้องนะคะ ขนมมันอยู่ข้างล่าง ขนมอัลมอนด์ของเกาหลีอร่อยมากทุกรสจริงๆ ถ้าสมมติว่าใครไปเกาหลีอะแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรอะซื้อได้ทุกรสเลย อร่อยจริงๆ ปังมาก ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะคะ อันไหนที่คิดว่าดีก็แนะนำ อันไหนที่รู้สึกว่าเออไม่ต้องก็บอกกันตรงๆอะเนาะ งั้นวันนี้ติ๊กไปก่อนละค่ะ มา unpack ให้ดูแบบหมดจดหมดเปลือกมากๆเลย ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย